เย็นนะ
ดีแล้ว
ต้นนี้ก็เราจะโยนยา
ยายแหลวยายแหลวขอบคุณก่อนสวยๆแล้ว ขอบคุณสวยๆก่อนยายยายแหลวสวัสดีค่ะ
เรียบร้อย
สวยๆเสียงด้วยยายเสียงด้วยไหนไหนไม่ใช่ เสียงยังไงเสียงเสียง สวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่สุนีคุณพ่อไพรัตน์คุณแม่ซีนะคะ
นายเสียงหายไปไหน
ขอบพระคุณนะคะเสียงหาย ขอบพระคุณนะคะคุณแม่สุนีคุณพ่อไพรัตน์คุณแม่ซีนะคะเมตตายายแหลวนะคะติงลี่นะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ามีทั้งหญ้ามีทั้งผลไม้เยอะแยะเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ แตงโมด้วย4ถุง เดี๋ยวนะคะทาโร่เอาลงมาป้อน ข้าวด้วย2กล่อง
เวลาให้เราทิ้งยาได้เลย รีบๆเล่นเขาตายสิบ้านพัน
เอาของยายแหลวแตงโม2ถุงกล้วยถุงหนึ่งมาป้อนกัน แตงโม2กล้วย1นะคะ แล้วก็ยา ฮะ แตงโมเป็น4เป็น5กับตอนแรก แตงโม5กล้วย1อยากฟังเสียงยายอ่ะมาฟังใกล้ๆอ่ะยายจ๋าขอเสียงด้วย
เสียงแล้วเสียง
เสียง
จ้าเลยล่ะมาให้กินลก
ไม่ใช่มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเสียงก่อนเสียง
นายเสียงมาให้ไปไหน ดัง
ดังๆ
ดัง
ขอเสียงหน่อยยายขอเสียงด้วยเสียงด้วยเสียง
นายเสียงนายเสียง
ขอบคุณค่ะไหนเสียงอยู่ไหนยาย นะคะเสียงยายแหลวนะคะขอบพระคุณคุณแม่สุนีคุณพ่อไพลาแล้วก็คุณแม่ซีนะคะ
ดัง ดัง เสียง บอกเสียงยังไงเนาะเสียง
สาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
ดัง ดัง
ดีใจดีใจยายดีใจกราบโอ๊ยกราบอีกแล้วพอแล้วยายพอแล้วค่ะ
นะ
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋านะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ก็มีเสียงด้วยนะ
จ้าเราจะไปเจ้าเลย
<laughs>
แต่รู้เราตามมองอยู่
อาบน้ำให้ยายหน่อยนะคะเพิ่งอาบน้ำแฉะเปียกอยู่ อร่อยไหมยาย ใจละลายเจอยายแบบนี้กล้วยอีกหนึ่ง <laughs> เย่นะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ซี ก็จะเหลือเป็นกล้วย2พอเราลงกล้วยเพิ่มอีกหนึ่งเป็นกล้วย2ยายแล้วได้กล้วย2
อยากหัวเราะวันนั้นเขาว่าข้ามันต้องรู้ตัวมันต้องรู้ใจยังไงก็คนโยนยามันเยอะเนาะ มันกินน้ำไป
เป็นไงยายอร่อยไหมยาย มาดูยายใกล้ๆพี่เป้าก็ไหว้สวยใช่แล้ว
กล้วยเพิ่มอีกสอง
กล้วยเพิ่มอีกหนึ่งไงของเก่าหนึ่งก็เป็น2
จุกเขาจุกละวันไงเนี่ย แล้วน้อยใจกันเนี่ยได้ไง
แม่นบอกอยู่ทางนู้น้
โอ
ทางนู้นก็รู้จักน้อยใจด้วยกล้วยเหลืออีกถุงหนึ่งนะคะอันนี้กล้วยของคุณแม่สุนีรอบแรก
น้อยไม่น้อยใจอ่ะ เพื่อจะมาเบื่อนักกินรถไฟยายกันเนาะเพื่อยายแม่ยายคนจ้าได้เลย
เหลือกล้วยถุงหนึ่งของคุณแม่ซี
มีเรื่องกล้วย
เอามาเลย เอาไปป้อนติงลี่เดี๋ยวทะเลาะแตงโม2หรอแตงโมเป็น3ติงลี่เป็นแตงโม3
ล้างน้ำ ออกไปก็กินเล่นจริงแล้ว นะแตงโม
กล้วยนี่ของยายแล้วนะหนึ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวรอข้าวด้วยเด้อข้าวอีก นี่นะคะคุณแม่จ๋าหญ้า โอเค
จุ้งตั้งมัดที่ใช่มาป้ายไกลแล้วมาต้มกันเนาะ
มา
น่าตั้งมัดใส่ให้ฮะ
กล้วยยายแล้วถุงนึงนั่นน่ะ
เนี่ยนะ
อันนั้นกล้วยยายแล้วแตงโมเป็นของติงลี่
พอไปเรา เนี่ยจะจ้าข้างเราต้นให้เหรอ
มา
แล้วมะต้มเหรอเนาะ
เดี๋ยวไหว้ก่อนไหว้ก่อนสายัน
ดีช่วย
พี่เป้าไหว้ก่อนพี่เป้า
เสียง นายเสียงอ่ะ
โอ๊ย ทางนู้นก็ขอด้วย
ถ้ามัน ไม่รู้จักโยนอะไรกับมันคืออยู่เนาะ เมื่อมันโยนถึงควานอยู่แล้ว ทางอาชีพมันต้ม
ขอบคุณครับก่อนพี่เป้าแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับติงลี่นะคะขอบพระคุณ
ดีช่วยแล้ว ดีช่วยกันเร็ว ยัง
คุณแม่สุนีนะคะเมตตาติงลี่นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
ดีกว่าชูเฮอชูไปกันเลยกินอย่างเดียว ไอ้จังอะไร
ขอบพระคุณค่ะ
ไม่รู้มัน
ทางนู้นบ้านกับเราไม่กล้าไปยุ่งกับเขาหรอก คือ มันเดี๋ยว
ก็จะให้การอยู่ให้บักอะไรตะกัวบิดมาบุญไอ้บิดบุญกู ไอ้ตะกัวสั่งบุญ
มันมีบางบ้านถ้าเราไม่รู้จักไปถ่ายช่างเขาไม่ได้นะ บางคนเขาขนาดฟ้องร้องกันเลยนะแม่
อะไรก็สักจ้างงานเลย แต่กลัวอะไรกันล่ะคนนี้ แต่ชั่วว่าเราเข้าใจ
<laughs>
จ่ายอย่างเดียว อามาเจียงมาเลยเกิดมาเพื่อกินเลย
เครื่องจะตัดไหมเนี่ย เครื่องร้อนเกินไปค่ะว่ะ เดี๋ยวไปเข้า
นะ
รถก่อน
เต้า
เครื่องมันร้อน
รถหน้าปืนจีมันแม่มันตาย ให้เครื่องอะไรกันอะ
ติงลี่นะคะน้องคงหิวเห็นว่า ไหว้แล้วได้กิน ใช่จ้ะ
อ่ะพังมันบ่ดี
อันนี้กล้วยยายแหลวเทให้ยายแหลวหน่อยกับย่า เดี๋ยวแม่พาคุณแม่อยู่ในร่ม
เลยแล้วยามันดิ้นหลาย
ใช่ใช่
ผมเอายาที่ คัดเกรดตัว จริงเลยมันเป็นเออันนี้บีอันนี้ซี อันนี้
มา
สุดท้ายเขา
ก็เหรอ
คัดหญ้าเนาะ
อ๋อ
ตัดต้นไม้ต้นอะไรช่างต้องคัดออก บุญชูมันกินแค่กิ่งเล็กๆนี่ กิ่งใหญ่มันไม่กิน ยังหญ้าก็ต้องยาวอ่อนๆ
ย้อนศพไอเนี่ย ข้าวสองกล่องอีก มอบข้าวกันแม่เดี๋ยวลืมโอ้ย เดินเตะเหล็ก เอาข้าวหน่อยที่สองกล่อง มาเด้อคุณแม่ท่านไหนจะเหมาข้าวนะคะ ข้าวหมูย่างของหวานก็ยังเหลือ ข้าวหมูย่างจิ้มแจ่ว หน่อยด้วย นี่นะคะข้าวหมูย่างของคุณแม่ซี เอาถุงออกจะถ่ายคลิป
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายคลิปนะคะ ข้าวจากคุณแม่ซี ค่ะขอบพระคุณคุณแม่ซีเมตตาข้าวให้ควานนะคะ ติงลี่ยายแหลวนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
มันได้สู้ลำโนจำให้เลยหมดเลย
อาชูก็มานั่งไงเนี่ย
พวกมันเล่นเลย
อ๋อดีแล้วอยู่แถวๆนั้น
เพราะว่า ให้เราต้องชมยนอาจารย์เลย เรื่องพระน้องทุกคน
ตาอ้วนต้องไปหน้าร้านบ่อยๆเนาะ
ไปแล้วเลย
หาตาอ้วน พรุ่งนี้จะได้พายายไปไหม
ถ้า ยาเซฟไว้พอแล้วครับ
อ๋อวันพรุ่งนี้น่าจะไปได้อยู่เพราะว่ามีหญ้าเยอะ
น่าจะได้ไปอยู่
น่าจะได้ไปถ้าหญ้าพอก็เถอะ
ไปช่วงกี่โมง
7:30ไปเลย
ได้
พรุ่งนี้ไปอยู่นะคะ 7
ครับไอ้เพราะว่าผมต้องไปตัดหญ้าอีกเที่ยวหนึ่งไง
แต่ถ้าวันไหน
ได้ครับได้
ยายไปไม่ได้ควรไปก็ยังดีแกไม่มีเวลาที่แกไม่ได้ไปเพราะว่าแกต้องไปหาตัดหญ้าแต่ว่าวันนี้ได้หญ้าเยอะพรุ่งนี้แกไปได้แกบอก
ไปได้ครับไปได้ครับ
ถ้าวันไหนมีหญ้าเขาไปได้ถ้าวันไหนมีหญ้าเขาต้องไปตัดหญ้าไง เขาก็เลยไม่มีเวลาไปไง
ก็เมื่อวานผมออกมาจากลูกพ่ออาบน้ำก็นอนเลย5 โมงตื่นเนาะ
ถ้า
กินข้าวแล้วก็นอน
วันนี้มีหญ้าแล้วตุนไว้พรุ่งนี้ก็ไปได้จะไม่ต้องไปตัด
ไปได้ครับได้
พรุ่งนี้ยายแหลวไปได้
นี่ก็เพิ่งตัดเสร็จข้างๆนี่ครับ
ยายนะคะ ติงลี่กับยายแหลวจ้าคุณแม่เรโนจ้า ติงลี่ติงลี่นะคะคุณแม่กับยายแหลวจ้า คุณแม่จ๋าสวัสดีนะแม่ ท่านไหนจะเพิ่มเติมบ้านไหนเชือกไหนนะคะเมตตาเด็กๆทองสุกด้วยนะคะ เมตตาทองสุกด้วยนะคะคุณแม่ครอบครัวนั้นช้างเยอะสี่เชือก เสร็จจากนี้เราก็จะไปนะคะ ไปหายายกัน เอาบุญชูไปไว้ไหนที่เดิมเมื่อวานแหละใต้ต้นมะม่วง คุณแม่ปริยาโนตสวัสดีนะคะ ไปกันนะคะคุณแม่อยากจะไปบ้านไหนเชือกไหนช่องไหนได้เลยนะ ข้าวนะคะข้าวยังเหลือนะคะข้าวของหวาน ข้าวโพดครกข้าวโพดครกกี่โมงแล้วเนี่ย